าววันพุธกลางวันดวงรายสัปดาห์อาทิตย์นี้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิตย์นี้เป็นยังไงจ้าเข็มทิศชีวิตมีอะไรบ้าง เจ้าชะตาฮึบ อันเน่อันเน่ส่องอะไรอยู่จ้า พุธกลางวันส่องอะไร อือหือส่องแล้วก็ไม่คิดเยอะคิดแยะนะ ส่องอะไร ไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นอาทิตย์นี้ใครอย่ามายุ่งกับฉันฉันก็ไม่อยากยุ่งกับใครอย่างนี้เหรอ อารมณ์อย่างนี้เหรอจ้าที่รักจริงหรือเปล่าพุธกลางวันบอกหน่อยสิ อืมบางคนที่มีลูกนะคะที่อยู่ห่างจากลูกคิดถึงลูก เนาะ คิดถึงลูกเต้า คิดถึงตัวน้อยฮึบบางคนกำลังอยากจะมีเทวดาตัวน้อยนะคะ อ่า มาดูในเรื่องของการงานกันก่อนการงานชาวพุธกลางวัน กำลังจะมีเกณฑ์ว่าได้ศึกษางานใหม่ๆได้ศึกษางานที่ไม่เคยทำไม่ถนัดไม่เคยเรียนรู้มาก่อนอาจจะได้โปรเจกต์งานหรือโจทย์งานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาให้ศึกษาถามว่าได้ไหมชาวพุธกลางวันเก่งอยู่แล้วค่ะทำได้ค่ะแต่อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดนะคะ ได้ค่ะเปิดใจเปิดใจศึกษานะไปได้นะ คนที่รองาน อาจจะใช้เวลานิดนึงถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้นะคะคนที่รองานอยู่นะที่รักนะ อืมการเงิน ไหนละเงิน <laughs> ชาววันพุธกลางวันนะคะนะเหมือนมีมีโชคนะชาวพุธกลางวันมีโชคนะอืมอาจจะได้เงินจากตะมุตะมินะคะนะเงินจากโชคลาภนะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังใช้เงินเกี่ยวกับการที่จะ ได้ลูกเต้าหรือเทวดาตัวน้อยมาบางคนอาจจะไปทำกิฟต์บางคนอาจจะพาคุณภรรยาหรือพาตัวเองไปตรวจนะคะเพื่อที่ พร้อมแล้วที่จะมีเทวดาตัวน้อยอยากจะได้สมาชิกเพิ่มอาจจะมีค่าใช้จ่ายในด้านนี้นะคะในบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกเต้าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ลูกนะคะลูกหลานนะเด็กตัวเล็กเนี่ยนะคะเนาะ อืม งานเงินความรัก ชาววันพุธกลางวันใครมี มาช้าแต่ก็มาขอบคุณค่ะพี่โกสุมพี่โกสุมวันอะไรนะวันอาทิตย์หรือเปล่า ชาววันพุธกลางวันเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ารายการเงินกำลังจะดีขึ้น ความรักเมื่อการเงินก็จะดีขึ้นแล้วก็ความรัก ใครมีข่าวดีเรื่องความรักบ้างไหมคะชาววันพุธกลางวันเพราะว่ามีเกณฑ์ว่ากำลังจะมีเกณฑ์ จะได้ลูกจะตัดสินใจสร้างความเติมเต็มในครอบครัวด้วยการมีลูกมีเต้าบางคนก็กำลังจะตกลงปรงใจ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะโดยที่ว่าเออมีอยากมี โซ่คล้องคล้องใจสัญญาใจว่าเป็นลูกอะไรอย่างนี้มีไหมคะมีไหมบางคนกำลังจะ มีเทวดาตัวน้อยถามว่าได้ไหมล่ะหมอจูนสรุปเราจะได้ไหม ได้นะใครที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ไหมขอลูกมาค่ะหมอจูนได้นะนะคะ อืม นะ มีโอกาสได้ค่ะนะเปิดอู่ได้เลยเนาะ ความรักคนที่มีคู่ ความรักไม่ค่อยหวานอาทิตย์นี้ไม่ค่อยหวานแต่ก็รักกันดีนะคะท่านที่มีปัญหากันก็จะมีลูกเนี่ยค่ะเป็นกาวใจชาวพุธกลางวันนะ เอ่อคนที่โสดคนที่โสดหมอจูนว่าถือถือตัวโสดไปก่อนนะที่รักนะเหมือนเขายังมีคนของเขาอยู่นะคะนะเขายังตัดไม่ขาดจากทางนู้นนะอืม นะคะ งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังปวดคอบ่าไหล่ปวดแขนโดยเฉพาะแขนขวาจริงๆปวดทั้งสองข้างแต่แขนขวาอาจจะปวดเยอะหน่อยตาสายตาพร่าตาแพ้แสง เนาะ อืม ปวดขาเนาะขาไหนดีล่ะขาซ้ายเนาะ ปวดทั้งสองขาแหละคือแขนเนี่ยแขนข้างขวามันปวดทั้งสองแขนแต่แขนข้างขวาเนี่ยมันจะเจ็บเยอะหน่อยขานี่ก็ปวดทั้งสองขาแหละแต่ขาซ้ายอาจจะเยอะหน่อย นะคะนะ ปวดหัวปวดตานะ โชคลาภโชคลาภมีไหมพอมีนะชาวพุธกลางวันพอจะมีนะถ้าบ้านใครมีเด็กก็ให้ลองถามเด็กดูใครมีกุมารใครมีตะไคร่ก็ขอลองขอโชคลาภดูนะคะอายุพศเกิดคุณแม่ให้โชค เลขหน้าไพ่หกหนึ่งเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ สีเหลืองสีเทา สีเขียวเขียวอ่อนคือสีนำโชคของชาววันพุธกลางวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาวพุธกลางวันอาทิตย์นี้ได้แก่พ่อปู่ฤาษี พระแม่อุมา แล้วก็กุมารตาไข่นะคะนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์องค์เทพนะคะที่ถูกโฉลกกับชาววันพุธกลางวันอาทิตย์นี้นะคะเผื่อว่าใครกำลังหา ที่จะไปขอโชคขอลาภหรือไปกราบไหว้บูชาในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นะคะ